AiYARA Planet ธุรกิจขายตรงที่รวบรวมสุดยอดของนวัตกรรม ที่เป็นหัวใจหลักของธุรกิจไว้ในหนึ่งเดียว ด้วยศักยภาพของผลิตภัณฑ์ นวัตกรรมอาหารเสริมสารสกัดจากงาดำและธัญพืช สกัดด้วยเทคโนโลยีระดับชีวโมเลกุล สิทธิบัตรสิทธิทั่วโลกโดย รองศาสตราจารย์ดร.ปรัชญาคงทวีเลิศ ศักยภาพเทคโนโลยีคอมพิวเตอร์ iSmart ปฏิบัติการออฟไลน์และออนไลน์ 100% สนับสนุนการทำงานของนักธุรกิจอิสระในโลกยุค 4G พัฒนาระบบโดย คุณกิติศักดิ์บุญราศี ศักยภาพแผนการปันผลตอบแทนไตรนารีคลาสสิกที่ทันสมัยปิดจุดอ่อนของแผนการปันผลตอบแทนทุกๆแผน ทำให้นักธุรกิจประสบความสำเร็จได้ง่าย จ่ายผลตอบแทนสูงสุดอย่างเป็นธรรม พัฒนาแผนโดย คุณกัปนาถบุญราศี ศักยภาพ ระบบฝึกอบรมพัฒนาศักยภาพนักธุรกิจอิสระ สู่ความเป็นมืออาชีพอย่างมีมาตรฐาน โดยสถาบันพัฒนาศักยภาพ AiYARA Planet บริหารงานโดย อาจารย์ชาญวิทย์ เมธาชัยวุฒิ เราพร้อมที่จะนำพาทุกท่านไปสู่ความสำเร็จ แล้วคุณล่ะ พร้อมจะก้าวไปกับเราแล้วหรือยัง AiYARA Planet